ทิ้งตัวทิ้งลูก <coughs> ทิ้งตัวทิ้ง
Bỏ cái bỏ con, bỏ cái bỏ.
ไม่เอาตัวไม่เอาเองลูกทิ้งตัวทิ้งเอง
Không lấy chính cái không lấy. Bỏ chính cái bỏ.
บานหลุดจากบานบานพ้นจาก บาน
Nở giải thoát từ nở, nở giải thoát từ nở.
ทิ้งตัวทิ้งเอง
Bỏ chính cái bỏ.
ตัวทิ้งหลุดจากตัวทิ้งเองตัวทิ้ง
Cái bỏ, bỏ từ chính cái bỏ.
พ้นจากตัวทิ้งเอง ลูก
Cái bỏ giải thoát từ chính cái bỏ.
ไม่เอาตัวไม่เอาเองทุกอย่างก็จากไม่
Không lấy chính cái không lấy.
เอาตัวไม่เอาเอง
Mọi thứ từ không lấy chính cái không lấy.
ตัวไม่ เอาหลุดพ้นจากตัวไม่เอาเอง
Mọi thứ giải thoát từ chính cái không lấy.
ตัวไม่เอาหลุดพ้นจากตัวไม่เอาเอง
Cái không lấy giải thoát từ chính cái không lấy.
ทุกอย่างก็จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Mọi thứ từ không lấy cả lấy cả không lấy.
เรียกว่าไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Nó gọi là không lấy cả lấy cả không lấy.
จะได้หมดติดหมดหลุดไปด้วยกันลูก
Như thế thì hết dính hết thoát cùng với nhau.
ติดหลุดเนี่ยยังเป็นภาระอยู่นะยัง เป็นภาระ
Dính thoát nó vẫn còn là gánh nặng.
ในมรรคในผลอะไรอยู
Nó vẫn còn là gánh nặng trong đạo trong quả.
่ ยังตัณหามรรคตัณหาในมรรคในผลอยู่ลูก
Vẫn còn là tham ái trong đạo trong quả.
หมดภาระในตัวคอยติดคอยหลุดสักที
Hết gánh nặng trong sự cố dính cố thoát ngay luôn.
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy cả lấy cả không lấy.
จิตไม่ใช่การเอาจิตโลก สภาวะไม่ใช่
Tâm không phải sự lấy tâm đâu.
การเอาสภาวะลักษณะ ไม่ใช่การเอาในลักษณะ
Trạng thái không phải sự lấy trong trạng thái. Đặc tính không phải sự lấy trong đặc tính.
ธรรมไม่ใช่การเอากันในธรรม
Pháp không phải là sự lấy trong pháp.
ทุกอย่างก็จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
Mọi thứ từ không lấy cả lấy cả không lấy.
จะได้หมดตัวหมดบาน
Như thế thì hết lụ hết nở.
หมด ติดหมดหลุดโลก เหมือนกันเลยทุกอนุโลกธาตุเลย
Giống nhau luôn, mọi phần tử đại luôn.
สังสารวัฏไม่ใช่สังสารวัฏก็ เหมือนกันไปเลย
Luân hồi
ลูก
hay không phải luân hồi giống nhau luôn con.
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกัน
Từ không lấy cả lấy cả không lấy giống nhau.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกัน
Từ không cả không cả không không giống nhau.
มันจะได้ หมดภาระในตัวคอยติดคอยหลุดหมดภาระในตัณหาคอยติดคอยหลุด
Như thế thì hết gánh nặng trong sự cố dính cố thoát, hết tham ái trong sự cố dính cố thoát,
มันจะได้เลิ กเป็น ตัณหาในการคอยติดคอยหลุด
hết tham ái trong sự cố dính cố thoát.
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเหมือนกันเลยลูกทุกอย่าง
Không lấy ngay cả chính cái không lấy giống nhau luôn mọi thứ.
สละ แม้กระทั่งตัวสละเอง
Xả ly ngay cả chính cái xả ly.
ไม่เป็นภพไม่เป็นภูมิ
Không là cõi, không là kiếp.
ถ้ามันทรงอยู่นิดนึงทรงอยู่หน่อยนึงก็เป็นภพเป็นภูมิในตัวที่ทรงนั่นแหละลูก
Duy trì một tí, duy trì một tẹo
ทรงสภาวะจิตแบบ ไหนทรงสภาวะธรรม
thì là gánh nặng trong
อย่างไรก็ เป็นภพเป็นภูมิในตัวที่ทรงนั่นแหละเรียก
trong sự duy trì.
ว่าทรงภพทรงชาติทรงภพทรงภูมิ
Là cõi là kiếp trong cái mà duy trì. Là cõi là kiếp.
สละแม้กระทั่งตัวสละเองสละ ตัวสละเอง
Xả ly ngay cả chính cái xả ly. Xả ly chính cái xả ly.
ไม่ เอาตัวไม่เอาเองลูกไม่เอาหลุดจากตัวไม่เอานั่นแหละไม่เอาก็ พ้นจากตัวไม่เอาเองนั่นแหละ
Không lấy chính cái không lấy. Không lấy thì giải thoát từ chính cái không lấy.
ไม่เอาพ้นจากตัวไม่เอาเอง
Không lấy giải thoát từ chính cái không lấy.
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy cả lấy cả không lấy.
หมดตัวหมดบานลูกมันจะได้หมดตัวหมดบานหมดแต่ตัวหมดแต่บานให้มันเมื่อย
Hết nụ hết nở, như thế thì hết nụ hết nở.
ตัณหา เมื่อยอุปทาน
Vẫn còn mải mê nụ nở, như thế thì mệt mỏi.
มัวแต่ตัวมัวแต่บานให้มันเหนื่อยอุปตัณหาเหนื่อยอุปทานดิ
Vẫn còn nụ còn nở thì mệt mỏi tham ái, mệt mỏi ảo tưởng đi.
มัวแต่ คอยละคอยไม่ ละให้มันเหนื่อยตัณหาเหนื่อยอุปทานดิ
Vẫn còn mải mê xả ly không xả ly thì mệt mỏi tham ái, mải mệt mỏi ảo tưởng đi.
ละ มันทั้งตัวละตัวไม่ละสิ
Từ bỏ cả từ bỏ cả không từ bỏ đi.
ไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอาสิ
Không lấy cả cái lấy cả cái không lấy đi.
มันจะได้เลิกเป็นสมุทัยในมรรคในผลสักที
Như thế thì hết là nhân khổ trong đạo trong quả ngay lập tức.
มันจะได้เลิกเป็นตัณหาในมรรคในผลสักที
Như thế thì hết tham ái trong đạo trong quả ngay lập tức.
ไม่ เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาสิทุกอย่างเหมือนกัน
Không lấy cả lấy cả không lấy luôn đi, mọi thứ giống nhau, không khác biệt.
ไม่แตกต่าง นิพพานเนี่ยไม่มีนะทั้งเอาทั้งไม่เอาไม่มี
Niết bàn nó không có, cả lấy cả không lấy nó không có.
นิพพานไม่มีนะติดหลุดนะ
Niết bàn nó không có, dính thoát.
ติดหลุดเนี่ยยังเป็นตัณหาเสี่ยมอยู่เลย
Dính thoát nó vẫn còn là tham ái, xúi bẩy.
นิพพานไม่มีลัทธิโลก นิพพานไม่มีนิกาย
Niết bàn không có tông môn con, Niết bàn không có giáo phái.
นิพพานไม่มีแม้กระทั่งศาสนาโลก
Niết bàn không có ngay cả tôn giáo con.
นิพพานไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง
Niết bàn không có ngay cả chính cái không có.
ไม่จัดว่าเป็นเพราะเป็นภูมิไม่จัดว่าเป็นอะไร
Không thuộc là cõi là kiếp, không thuộc là cái gì.
นิพพานจริงๆไม่จัดว่าเป็นอะไร
Niết bàn thật sự nó không thuộc là cái gì.
ไม่จัดว่าเป็นหรือไม่เป็น
Nó không thuộc là là hay không là.
ลูกก็ไม่สิ
Con hãy không đi.
ทุกอย่างก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นั่นแหละ
Mọi thứ hãy không cả không cả không không.
มันจะได้ จบตัวหลงปฏิบัติสักท
Như thế thì kết thúc cái ảo tưởng thực hành ngay.
ี ทุกอย่างก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละลูก
Mọi thứ hãy không lấy cả lấy cả không lấy ấy con.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่แหละ
Không lấy cả lấy cả không lấy.
มันจะได้จบตัวหลงปฏิบัติสักท
Như thế thì kết thúc cái ảo tưởng thực hành ngay.
ี โสละทุกสิ่งทุกอย่างโอโหสิ
อโหสิ อโหสิ อโหสิ
เปิดเจตนาให้เต็มที่เปิดไม่ เอาเปิดเปิดไป
Mở giác quan
แบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
tuyệt đối, mở không lấy, mở theo cách không lấy cả lấy cả.
สติไม่ใช่การเอาสติ
Niệm không phải sự lấy trong niệm,
สมาธิ ไม่ใช่การเอาสมาธิ
thiền định không phải sự lấy trong thiền định,
อุเบกขาไม่ใช่การเอากันในอุเบกขาตัวรู้
xả không phải là sự lấy trong xả,
ไม่ใช่อาการเอากันในตัวรู้
cái biết không phải là sự lấy trong cái biết,
ตัวเห็น ไม่ใช่การเอากันในตัวเห็นลูกธรรมไม่ใช่
cái thấy không phải là sự lấy trong cái
การเอากันในธรรม
pháp không phải là sự lấy trong
ทุกอย่างมันจากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
mọi thứ từ không lấy cả lấy cả
แล้วก็พร้อมกันเลยลูก เนี่ยตัดสรู้ช่วยพร้อมกัน
và đồng thời
ไป
giác ngộ giúp đồng thời đi.
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Từ không lấy cả lấy cả không lấy,
นั่นแหละ เรียกว่ารองรับทุกอย่างเลยนะ
nó hỗ trợ mọi
เป็นได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
nó giải tỏa giúp mọi,
เป็นทั้งหมดของมหากรุณา
đó là tất
เป็นสิ่งที่รองรับมหากรุณา จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Từ không lấy cả lấy cả
เนี่ยมันจะหมดติดหมดหลุด
nó sẽ hết dính
มันจะหมดติดหมดหลุด หมดยึดหมดไม่ยึด
nó sẽ hết dính hết dính hết không dính,
นั่นแหละ มันจึงจะกลายเป็นมหาสุญญ ตา
nó trở thành đại
ล้างสังสารวัฏเรียกว่า
rửa luân hồi,
ว่างล้างสังสารวัฏแทน
nó gọi là trống không rửa luân hồi.
นี่นะแต่นั้นไม่ต้องเสียดายแล้วตรงนี้
Không cần biết
ไม่ต้องเสียดายสภาวะลักษณะจิตธาตุขันธ์ธรรม
trạng thái đại uẩn tâm pháp,
สติไม่ต้องเสียดายสติตัวรู้ไม่ต้องเสียดายตัว
niệm không cần tiếc niệm, cái biết không cần tiếc cái biết.
รู้ มันจะได้ไม่เป็นปริโภท
Như thế thì không thành thành gánh nặng,
ใน ธาตุ ไม่เป็นปริโภทในขันธ์ไม่ เป็นปริ โภทในธรรม
không thành gánh nặng trong đại, không thành gánh nặng trong uẩn, không thành gánh nặng
สละมันทั้งสละทั้งไม่สละก็ เนื้อหาเดียวกัน
xả ly cả xả ly cả không xả ly,
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละ มันคือรองรับทุกอย่างเลย
không lấy cả lấy cả
แต่ยังใช้จิตอยู่
ก็ที่มหากรุณาเนี่ยเรียกว่าใช้เรียกว่าอุปโลก
Đại từ bi
นะ
hãy
อนุภาพก็อุปโลก
Anupha cũng là quy luật,
สติสมาธิตบะฌานญาณสมาบัติอุปโลก
niệm định tuệ tâm tất thảy đều là giả
ก็ยังใช้อุปโลกอยู่
vẫn còn sử dụng giả hợp.
การที่เป็นหนึ่งเดียวกับ ตบะทานญาณและจิต
สิ่งนี้มันบล็อกไง มันจากไม่เอาตัวไม่เอาเอง มันไม่ใช่หนึ่งเดียว ไอ้ตัวหนึ่งเดียวนี่ต้องสลายเลยเพราะหนึ่งเดียวเนี่ยมันรวมเอาทุกกิริยาไว้ในหนึ่งเดียวนี่เลยอยู่อย่างนี้เลย มันก็คือภพภูมิชนิดหนึ่ง
สิ่งที่เป็นผลจะทำยังไงที่เหนียวแน่นต่อเนื่องกันเนี่ย
มันมันมาจากไม่เอาตัวไม่เอาเอง ดังนั้นก็ดำริตัวนี้เรื่อยๆหน่อยทุกอย่างก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองจากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาดำริประโยคนี้ล้าง
ต้องใช้
ล้างตัวเหตุตัวผลนี้ ล้างตัวจิตเอกสภาวะเนี่ยสลายตัวเหนียวตัวแน่นตัวหนืดตัวแช่ตัวทรงเนี้ย ดำริสลายดำริล้างเรื่อยๆก็จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาทุกอย่าง ทุกอย่างด้วย ไม่ใช่ตรงนี้ทุกอย่างด้วย มันจะได้พร้อมกัน
อย่างนี้ก็ต้องกระจายออก
บอกเรื่อยๆบ่อยๆถูกแล้ว
แล้วดำริสอดคล้องกันไป
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปพร้อมที่มันเปิดออกเนี่ยที่กระจายออกเนี่ย แล้วทีนี้มันจะไม่ ไม่ยึดนอกไม่ยึดในไม่เลือกนอกไม่เลือกใน ตอนนี้มันยังเลือกในอยู่เพราะมันบำเพ็ญเอาอยู่ มันยังเลือกในมันยังเอาในไงมันยังหลงในอยู่ เออมันไม่เอานอกแต่มันเอาในก็ตัวเอามันเปลี่ยนที่เอา ตัวหลงมันเปลี่ยนที่หลงไม่หลงนอกแต่มาหลงใน นี่ทุกอย่างเลย จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาดำริบ่อยๆมันเป็นดำริสลายดำริดำริล้างดำริดำริที่ตรัสรู้กันในดำริเอง
มันจะหมดใจกับอุปโลกได้อย่างไรคะ
ก็ต้องไปเรื่อยๆ อืม
ถ้าสิ่งที่ปฏิบัติมาและสิ่งที่ยึดมากับอาการอุปโลกเหล่านี้มันจะล้างตัวนี้ได้อย่างไร
ดำริไปเรื่อยๆไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยมันมีผลแบบไร้ร่องรอย ผลที่จับต้องไม่ได้
ก็รู้ทั้งรู้มันก็คืออุปโลก
มันมีผลแบบไร้ร่องรอย
แต่สิ่งที่ปฏิบัติมามันมีผลณขณะนี้ที่รวมอยู่มันหมด
ให้เราใช้อุปโลกล้างอุปโลกและนั่นสิ่งที่พูดให้ฟังเนี่ย ไอ้จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่ก็เรียกว่าอุปโลก แต่มันเป็นอุปโลกล้างอุปโลกแต่ของเรามันอุปโลกทรงอุปโลกอุปโลกเอาอุปโลกไง เออแต่นั้นสิ่งที่พูดให้ฟังนี่ก็คือการอุปโลกเหมือนกันในคำพูดนี้แต่มันเป็นอุปโลกล้างตัวอุปโลกเอง ซึ่งมันไม่เหมือนกับโลกิยะไม่เหมือนกับสังสารวัฏที่มันอุปโลกยึดอุปโลกอุปโลกเอาอุปโลกมันก็เลยเป็นภพเป็นภูมิในตัวอุปโลกนั้น ดังนั้นให้ดำริตามแบบนี้แหละแล้วดำริล้างดำริเองแล้วทุกอย่างมันก็ล้างตามเองสลายตามเอง ไม่ต้องห่วงอะไรเนาะ
ไม่ต้องหวังผลอะไร
ไม่ต้องหวังผล อย่าใช้ตัวเอากับผล ถ้าใช้ตัวเอากับผลมันจะกลายเป็นสมุทัยซ้อนผล แต่นั้นนิพพานไม่จัดว่าเป็นผลหรือเป็นเหตุเป็นเหตุหรือเป็นผล นิพพานไม่จัดว่าเป็นอะไร ไอ้ที่มันเป็นอะไรเนี่ยมันจะเป็นตัณหาอยู่ เป็นสมุทัยอยู่
ที่ผ่านมาที่ก่อเกิดอยู่นี้ก็คือผลของตัณหาเหมือนกัน
ใช่ผลของตัณหาจากการคาดหวัง
อืม
จากการตั้งเอาจากการดำรงทรงอยู่ ทรงสติอยู่มันก็คือเอาสติ ทรงสมาธิอยู่มันก็คือเอาสมาธิ ทรงญาณอยู่มันคือเอาญาณ ทรงสภาวะอยู่มันก็คือเอาสภาวะ
แล้วก็ต่อเนื่องมาตลอด
มันก็มาเรื่อยๆกลายเป็นภพเป็นภูมิก็เรียกภูมิจิตภูมิธรรม มันเลยกลายเป็นภูมิจิตภูมิธรรม จิตลักษณะแบบนี้ทำแบบนี้มันกลายเป็นภพเป็นภูมิขึ้นมา มันเริ่มต้นจากสมุทัยคือตัวเอา ทุกอย่างก็ตรัสรู้ว่าให้หมดแล้วมันไม่ใช่สิ่งยึดติดนั้นนั้นเมื่อมันไม่ใช่สิ่งยึดติดมันก็ไม่ใช่การเอา อืม
คือข้ามขั้นตอน
แต่
ทำเพื่อไม่ยึดติด
อืม
ปฏิบัติเพื่อหลุด
อันนี้พอเราไปเริ่มต้นด้วยพยายามจะไม่ยึดติดมันก็เลยกลายเป็นผิดเพี้ยน
มันไม่
บอกว่ามันไม่ใช่สิ่งยึดติดเราก็ต้องไม่ไปเลย
อืม
มันไม่ใช่สิ่งยึดติดเราก็ไม่ไปเลยทุกอย่าง ก็ไม่เลย
อืมมันต้องย้อนกลับมาเลย
ย้อนกลับมาเลยไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปเลย มันก็จะไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปเอง ทีนี้เราไปพลาดตรงที่ในเมื่อท่านบอกมันไม่ใช่สิ่งยึดติดเราก็ดันพยายามจะไปไม่ยึดซะอ้าวมันก็เลยกลายเป็นตัณหาปฏิบัติเลยทีนี้เอง
เป็นรูปแบบ
จริงๆท่านบอกว่าไม่มันไม่ใช่สิ่งยึดติดเราก็ไม่เลยสิก็ไม่ไปเลยไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปเลย
ทำจนเป็นรูปแบบจนเป็นการคอยอยู่จนเป็น
ใช่พอไปเริ่มปฏิบัติเพื่อที่จะต้องหลุด มันก็เลยกลายเป็นรูปแบบของการปฏิบัติ หลากหลายเส้นทางหลากหลายลักษณะหลากหลายรูปแบบ ตามมาทีนี้ก็ยึดละ
เมื่อเป็นรูปแบบเป็นพฤติกรรมก็เลยเสวยผลนั้นๆ
มันก็เลยกลายเป็นผลที่ต้องเสวยเป็นภพเป็นภูมิวนเวียน
ผลจากการปฏิบัติตั้งเอาก็กลายเป็นความเหนียวหนึบเหนียวแน่นอยู่ในจิตวิญญาณ
เป็นภพเป็นภูมิ
เป็นภพเป็นภูมิ
ตั้งแต่พรหมโลกจนถึงอเวจีมหานรกเป็นผลของตัวปฏิบัติทั้งนั้นไม่จัดว่านิพพาน นิพพานเนี่ย เริ่มนิดเดียวก็เลยแล้ว
อย่างนี้ก็เรียกว่ามันผิดตั้งแต่ต้นมา
ผิดตั้งแต่ตัวเริ่ม ตัวเริ่มไม่ล้างตัวเริ่มเองผิดตั้งแต่ตัวเริ่ม นั้นไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ ไม่เนี่ย
Thế hãy không cả không cả
เรียกมันยุติทั้งตัวยุติตัวไม่ยุติ
nó dừng cả cái dừng, nó dừng cả cái không dừng.
มันไม่ใช่การไปคอยเริ่ม คอยจบตัวไหนไอเนี้ยมันนิพพานตรงๆ
Nó không phải là dừng cố bắt đầu. Tại đó là niết bàn.
มาสะมาสะท้อนใจว่าตามองค์มหาบารมีแต่ไม่สามารถออกได้
คือต้องดำริ
Tức là cần phải tác ý,
ดำริตามท่านนะ
tác ý theo con,
ต้องดำริดำริล้างดำริ ดำริออกจากตัวดำริเองดำริ
tác ý rửa
สลายตัวดำริ เอง
giải thể chính cái tác
เรียกว่าบัญญัติล้างบัญญัติบัญญัติ
gọi là vô úy rửa
สลายตัวบัญญัติเอง
vô úy giải thể vô
ตาม ท่าน มันก็ตามนั่นเอง
nó sẽ tự
แต่ถ้าเอาแต่ตัวเองในตัวเองมันก็ แบบตัวเองอยู่เหมือนเดิม
chứ phải chỉ lấy mỗi bản thân, bản thân ở trong bản thân.
ทุกภพภูมิเหมือนกันหมดแหละ
Tất cả mọi cõi kiếp đều
ติดแต่ตัวเริ่ม
nó sai từ lúc bắt đầu. Động đến bắt đầu.
เริ่ม อะไรก็ตามตัวเริ่มนั่นแหละตัวเริ่มไม่ล้างตัวเริ่ม เองตัวเริ่มไม่สลายตัว
Cái nào thì cũng theo cái bắt đầu, cái bắt đầu không rửa cái bắt đầu,
เริ่มเอง ก็เหมือนกันหมดก็เป็น สังสารวัฏกับภูมิเหมือนกันหมด
rồi bắt đầu
ในตัวเริ่ม
trở thành cõi kiếp giống.
ที่มาแห่งพฤติกรรมคือกรรม
ก็ตัวเริ่มนั่นแหละ
Nó tức là cái bắt đầu.
ก็ตัวเริ่มนั่นแหละคือ กรรม
Từ cái bắt đầu.
เริ่มมีตัณหาชัดเจน
เริ่มในตัวรู้ก็เป็น กรรมในตัวรู้เริ่มในตัวเห็นก็เป็นกรรมในตัว
Bắt đầu trong cái biết,
เห็น
nghiệp trong cái biết, bắt đầu trong cái thấy,
เริ่มใน ส่วนไหนของอินทรีย์นะมันก็
trong cái thấy,
เป็นกรรมในส่วน
bắt đầu trong cái phần nào của căn của giác quan thì đấy, nó là cái bắt đầu.
นั้นก็ตัวเริ่มนั่น แหละ ดังนั้นก็ต้องฟังในสิ่งที่มันไม่เกี่ยวมันก็ทั้งตัวไม่เกี่ยวเอง
Mà nó không liên quan chính cái không liên quan.
ซึ่งมันก็จะไม่ใช่ตัวค่อยเริ่มค่อยจบ ไปเอง
Nó không phải là, nó sẽ tự không phải là sự cố bắt đầu, sự cố.
ต้องฟังในสิ่งที่ไม่แม้กระทั่งตัว ไม่เอง
Nghe cái thứ mà không cả chính cái không.
มันก็จะไม่ใช่การค่อยเริ่ม ค่อยจบ
Nó sẽ tự không phải là sự cố bắt đầu, sự cố kết thúc.
ไปเอง ฟังในสิ่งที่ไม่เอาแม้ กระทั่งตัวไม่เอาเอง
Nghe những cái thứ mà không lấy ngay cả chính cái không lấy.
มันก็จะไม่วนเวียนไปเอง
Nó sẽ tự hết luẩn quẩn.
ไม่เป็นเหตุไม่เป็นผลไป เอง
Nó sẽ tự không là nhân, không là quả.
ไม่จัดว่าเป็นมรรคหรือเป็นผลไปเอ
Nó sẽ tự không là nhân, không là đạo, không là quả.
ง
ผิดตรงตัวเริ่ม
ตัวเริ่มไม่ล้างตัวเริ่ม
Cái bắt đầu nó không được cái bắt đầu.
จากนั้นก็แบบนี้ทุกอย่างก็จากไม่เอาตัวไม่เอา เอง
Bây giờ hãy mọi thứ từ không lấy,
อย่างนี้
chính cái không lấy.
ตัวเริ่มล้างตัวเริ่ม เอง
Cái bắt đầu rửa chính cái bắt đầu.
ตัวไม่เอาล้างตัวไม่ เอาเอง
Cái không lấy rửa chính cái không lấy.
จากไม่เอาตัวไม่เอาเองก็ตัวไม่เอามันก็ล้างตัวไม่เอาเองนั่น
Chính cái
แหละ
cái không lấy nó rửa chính cái
ตัวเริ่มล้างตัวเริ่ม เอง
cái bắt đầu rửa cái bắt đầu.
อย่างนี้จึงเรียกว่าอุปโลกน์ล้างอุปโลกน์
อืมอย่างนี้ยังเรียกว่าบัญญัติล้าง บัญญัติอุปโลกล้างอุปโลกอย่างนี้เท่านั้นนะ
Như này gọi là vô úy rửa vô.
ไม่มีก็ไม่มีตัวไม่มีเองนั่น แหละ
Không có thì không có chính cái không có, không phải đi không có cái gì.
ไม่ใช่ไปไม่มี อะไร ไม่มีก็ไม่มีตัวไม่มี เองนั่นแหละลูก
Không có thì không có chính cái không có.
ไม่มีก็ล้างตัวไม่มีเอง นั่นแหละ
Không có thì rửa chính cái không có.
ไอ้ที่ว่าไม่มีอะไรเนี่ยมันก็ มีแล้ว
Mà nghĩ rằng là không có thì đã có rồi.
มันก็มีที่ว่าไม่มีนั่นแหละ เอ
Có cái mà nói là không có.
อ แต่นั้นถ้าไม่มีก็ไม่มีตัวไม่มีเอง
Vì thế nếu mà không có thì không có chính cái không có.
นั่นแหละลูกไม่มีล้างตัวไม่มีเอง
Không có rửa chính cái không có.
ละก็ละตัวละ เองนั่นแหละ
Từ bỏ thì từ bỏ chính cái từ bỏ.
ลูกไม่ใช่ ไปละอะไร
Đừng đi từ bỏ cái gì.
ถ้าไปละอะไร แล้วตัวละมันไม่ละตัว
Nếu mà đi từ bỏ cái gì,
ละเองมันยัง
cái từ bỏ nó không từ bỏ chính cái từ bỏ.
เป็นมรรคเป็นผล อยู
Nó vẫn còn là đạo là quả.
่ มันยังเป็น ตัณหา เป็นมรรคเป็นผลอยู่ส
Nó vẫn còn là tham ái, là đạo là quả.
ิ ละก็ละตัวละ เองไม่ใช่ไป
Từ bỏ thì từ bỏ chính cái từ bỏ.
ละอะไร
Đừng đi từ bỏ cái gì.
ถ้าไป ละอะไรก็เหนื่อยตัณหา
Nếu đi từ bỏ cái gì
ในการไปคอยละเหมือนเดิม
thì cứ mệt tham ái trong sự đi cố từ bỏ như cũ.
ตัวละก็ล้างตัวละ เองสิ
Cái từ bỏ thì rửa chính cái từ bỏ đi.
ละตัวละเอง
Từ bỏ chính cái từ bỏ.
นั่นแหละเรียกว่าตัวเริ่มล้างตัว เริ่มเองตัว
Đấy gọi là cái bắt đầu rửa chính cái bắt đầu.
เริ่มสลายตัวเริ่มเอง
Cái bắt đầu giải thể chính cái bắt đầu.
ไม่เอาก็ไม่เอาตัวไม่เอา เองดิ
Không lấy thì không lấy chính cái không lấy đi.
ตัวไม่เอาสลายตัวไม่เอาเอง
Cái không lấy giải thể chính cái không lấy.
อย่าเอาไว้ไงตัวไม่เอาอ่ะ
Đừng giữ lại cái không lấy.
ไม่เอาตัวไม่เอาเองดิ
Không lấy chính cái không lấy đi.
นิพพานเนี่ยไม่มีนะเอาไม่ เอา อ่ะ
Niết bàn nó không có lấy không lấy.
พอไม่เอาก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอานั่นแหละลูกล้าง
Khi mà không lấy thì hãy không lấy chính cái không lấy luôn.
สลายทิ้งเลยทั้งเอาไม่เอา
Giải, rửa giải thể luôn cả lấy cả không lấy.
มันจะได้หมดติดหมดหลุด
Như thế thì hết dính hết thoát,
หมด เกิดหมดดับ
hết sinh hết diệt.
มันจะได้ไม่ไม่มัวแต่เป็นมรรค เป็นผลเหนื่อย
Như thế thì không còn mải mê là đạo, là quả để mà vẫn còn mệt mỏi tham ái.
ตัณหาอยู่ จะได้หมดตัวผู้ติดหมดตัวผู้หลุด
Như thế thì hết cái người dính, hết cái người thoát,
หมด ตัวผู้บรรลุหมดตัวผู้ไม่บรรลุ ลูก
hết cái người giác ngộ, hết cái người không giác ngộ.
ถ้าไม่เอาลูกก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละ
Nếu không lấy thì con ấy không lấy, chính cái không lấy.
แล้วมันจะไม่มีตัวผู้บรรลุผู้ไม่บรรลุไปเอง
Và rồi nó sẽ tự không có người giác ngộ, người không giác ngộ.
นิพพานเนี่ยไม่มีนะบรรลุไม่บรรลุอ่ะ
Niết bàn nó không có nhé, giác ngộ không giác ngộ,
ไอ้บรรลุไม่บรรลุเนี่ยมันยังเป็นปฏิกิริยาของตัณหาอยู่
giác ngộ không giác ngộ,
เลยสมุทัยอยู่เลย
nó vẫn còn là hành vi, hành động của tham ái, vẫn còn là nhân khổ.
นิพพานไม่จัดว่าเป็นอะไร
Niết bàn nó không thuộc là cái gì?
ไม่จัดว่าเป็นหรือไม่ เป็น
Nó không thuộc là là hay không là,
ไอ้ที่เป็นเป็นอยู่เนี่ย
mà vẫn còn là là.
ตัณหามันยังเป็นตัวเป็นตะอยู่ เลย
Tham ái vẫn còn là lẩn thẩn, là quan trọng hóa.
ตัวเอาตัวไม่เอาเนี่ยยังเป็น สังสารวัฏอยู่
Cái lấy, cái không lấy nó vẫn còn là luân hồi nhé.
นะ ถ้าไม่เอาก็ลุกก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่
Nếu mà không lấy thì con hãy không lấy, chính cái không lấy.
เอา อย่าให้มันเหลือทั้ง เอาทั้งไม่เอา
Đừng để nó sót lại cả lấy cả không lấy.
นิพพานเนี่ยไม่มีทั้งเอาทั้งไม่เอา
Niết bàn nó không có cả lấy cả không lấy.
ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
Không có cả có cả không có.
ไม่ของโลกก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นั่นแหละ
Không của con thì hãy không cả không cả không không.
มันจะได้ ไม่เหลือทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Như thế thì không dư sót cả không cả không không.
ไม่สิไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นั่น แหละ
Hãy con nên với sự không cả không cả không không.
แล้วมันจะไม่ใช่การคอยติดคอยหลุดไปเอง
Con cũng không phải có đúng không?
ไม่ก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละลูก
Không phải sự lấy cả lấy cả không lấy.
คลายทิ้งคลายไปเองหลุดไม่เอาหลุดไปเองพ้นไม่เอาพ้นไปเองหลุดไม่เอาหลุดไปเองพ้นไม่เอาพ้นไปเอง
Phải rồi. Giải thoát chịu không lấy giải.
ไม่เอาตัวไม่เอาเองก็เต็มที่หน่อยนะจะได้หมดเยื่อหมดใยในสภาวะจิตหมดเยื่อหมดใยในสภาวะธรรม
Lấy chính cái không lấy nó sẽ vấn thương với sự tâm.
อย่าเกรงใจใจตัวเองก็ ไม่ไปเลยสิทุกอย่างลูกไม่มันทั้ง
Đừng cả nể tâm của bản thân,
ไม่ทั้งไม่ไม่ไปเลย
hãy không cùng mọi thứ không cả không cả không,
อย่าเสียดายใจนี่อย่าเกรงใจใจ
đừng tiếc tâm, đừng cả nể tâm.
อย่ามัวแต่ห่วงการมีอยู่ของจิตของ ใจสิ
Còn mải mê sự vẫn còn có của tâm của tâm hồn.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกันลูกเลยว่า ตัดมันทั้ง
Không cả không cả không không giống nhau,
ตัดทั้งไม่ตัดเหมือนกัน
gọi là cắt cả cắt cả không cắt giống.
อย่าเกรงใจการมีอยู่ของ ใจเนี่ย
Đừng cả nể sự vẫn còn có của tâm.
ไม่ไม่อย่างนั้นไม่เรียกว่าตัดใจ
Nếu không như thế thì không gọi là cắt tâm.
ไม่สิอะไรอะไรก็ไม่เลยสิ
Cái gì, cái gì thì cũng không,
ไม่ มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
chứ không cả không cả
แต่ว่า ตัดมันทั้งตัดทั้งไม่ตัดนั่นแหละ ลูก เนื้อหาตัดสรู้ทั้งนั้นแหละ
cắt cả không cắt cả, chỉ có tùy giác ngộ đấy.
อย่าเห็นแก่ตัวดิ
Đừng có ích kỷ bản thân.
เออก็ทุกอย่างดิ พร้อมกันทุกอย่าง
Hãy mọi thứ đồng.